ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
กินยำกันนะครับ ยำอะไรนะ
เล็บมือนาง หรือว่าตีนไก่นั่นเอง แซ่บบ่ หรือว่าเห็นเด้อ
หืม
หรือว่าเห็นเด้อ ฮะ
อุ้ย มีพริกด้วย
กินบะ แซ่บคักเนาะ
มาดูป้อน
เล็บมือนาง เล็บมือนาง เล็บมือนาง
เล็บมือนางเหรอ
ใช่
แซ่บปะ
แซ่บ
นี่ไม่ต้องช่วยกันทำอาหารกิน
แต่เค็มไปหน่อย
ใช่ไหม
ใช่ อือหือ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เอ้า ทำไมไม่บอก มาเดี๋ยวป้อนอีก
เล็บมือนาง
เดี๋ยว เวลากินหนูจะต้องกินมะเขือเทศนำนะ ความจริงอ่ะ
บ่ บ่ บ่กินมะเขือเทศ อือหือ อือหือ
ทำไม โดนพริกเหรอ
เปล่า
อือหือ ปลาทูเลยวะ
ฮะ
ปลาทูเลยทุกอย่าง
เผ็ด อือหือ แบบถือก่อนแป๊บนึง